โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินงานก่อสร้างและทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2509 หรือ 50 ปีที่ผ่านมาครับ นายณรงค์ฤทธิ์ วงศ์สุวรรณผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นก็คือการพระราชทานอาชีพเลี้ยงโคนมแก่เกษตรกรในอำเภอมวกเหล็กเมื่อปีพุทธศักราช 2504 ครับ กลับมาที่หมู่ 5 ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หมู่บ้านที่มีปัญหารถขยะมาถมที่และขยันขันแข็งปลูกต้นไทรเกาหลีนั่นแหละครับวันนี้พามาที่สะพานไม้ผุผุพังพังแหล่งขนส่งสินค้าและการสัญจรไปมาหาสู่กันครับ
และที่ผมมองเห็นคอนกรีตนู่นคืออะไรฮะ
สะพานรถไฟครับผมเป็นทางขนส่งครับ
ขนส่งนิคมอุตสาหกรรมไม่ใช่รถไฟโดยสารนะครับสักครู่นี้ผมก็เห็นปูนซีเมนต์นะครับ
ครับ ครับ
ขนส่งไป
ฟากทางโน้นเป็นสะพานคอนกรีตอย่างดีเป็นทางรถไฟสายอุตสาหกรรมสระบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมและกำลังสร้างทางรถไฟคู่ขนานมูลค่านับพันล้านบาท แต่ห่างกันแค่ไม่กี่เมตรเป็นสะพานไม้ผุผุพังพังครับ
เขาจะมาสร้างที่เก็บตู้คอนเทนเนอร์ทางคลอง25 300 กว่าไร่ครับเรากำลังทำเรื่องเวนคืนอยู่
ครับ ที่พูดนี่ความเจริญมีเยอะแยะนะแต่ความไม่เจริญ <laughs> นี่ที่ผมก็เดินเดินอยู่ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ยที่ผมถามคือว่าโอ้ทางนู้นเจริญจังอีกไม่นานก็จะมีทางรถไฟรางคู่เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าท่านผู้ใหญ่และกลุ่มสมาคมแม่บ้าน หมู่5ครับ ตรงนี้แหละฮะอะไรครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ไม้ครับที่ผุครับ
อายุเขายาวนานแค่ไหนมีก่อนนุ่นหรือหลังนี่แล้วใช้กันอย่างไร
ผู้ให ญ่ที่เป็นผู้ใหญ่คนที่3นะครับสะพานนี้ยังอยู่ ก็ซ่อมแซมมา3เที่ยว3รอบแล้วครับเนี่ย ก็ ทางหมู่บ้านก็ได้ทำแผน3ปีไปส่งโครงการไปที่อบจ. ท่านก็มาครับมาทำมาวัดมาอะไรแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยครับ ของเพราะงบอบต.มันวงเงินหลายล้านครับเขาก็ได้ส่งแผน3ปีเข้าไปที่อบจ.จังหวัดครับ
ทำจริงหรือเปล่าไหนขอดู บัญชีหน่อยสิมีการประชุมประชาคมหมู่บ้านมี
ครับมีการ
มี
มีครับ
ความ
ค่ะเรามี
มี
จำเป็นยังไงเอา
การทำประชาคม้ค่ะ
ท่านเลขาใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยว่า ตั้งแต่วันที่
วันที่ 3 สิงหาคมนะคะพ.ศ. 2557 เนี่ยแล้วก็มีการประชาคมกัน ก็จะมีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะคะปัญหาราคาข้าวของแพงนะคะและก็สะพานไม้หัวคลองเนี่ยยังไม่ได้สร้างขอให้ช่วยเหลือเพราะชาวบ้านเดือดร้อนค่ะเกิดอันตรายเพราะชำรุดมากวันจะมีอุบัติเหตุและมอเตอร์ไซค์นะคะเมื่อปี 58 นะตกน้ำเนี่ยตกตรงนี้ค่ะหมู่ 3
ต้องมาขับไปเงินตกเพราะมัน
คนหมู่สาม
ก็
ดึงดังดึงดังดึงดัง
ดูอย่างเงี้ยค่ะสภาพ
ก็เลย
มันไม่รู้รูไงก็เลย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกครับ แบ่งเจียดเงินไปทางนี้หน่อยจะแบ่งมาได้ยังไงในเมื่อปริมาณของพี่น้องน้อยนี่ผมทวงแทนเขานะ น้อยน้อยหรือเปล่าคนที่นี่ใช้งาน
ไม่น้อยครับแล้วก็ตำบลและหมู่ข้างเคียงเนี่ย ขนพืชผลทางการเกษตรครับผ่านมาเพราะลงเป็นทางลัดที่ไปลงสีได้ใกล้และถนนสะดวกครับ
เขาใช้จริงนะคะว่าสะพานเนี่ยเขาวิ่งกันจริงค่ะวันละถ้ามาถ่ายวันละหลายสิบคันค่ะ
นะฮะ เคยมีคำตอบจากทางการบ้างไหมว่า เหตุผลนี้นะที่ให้หรือไม่ให้สะพานบรรจุหรือไม่จุเข้าสู่โครงการของงบประมาณ
เขามาส่องกล้องไหลเที่ยวแล้วให้เราดีใจก็หลายหนเขามานะ
เขาบอกได้แน่
ทำเนี่ยเขาบอกได้แน่เขามาส่องหลายเที่ยวแล้วค่ะเราดีใจทุกครั้งที่เขามาส่อง
ได้แน่แล้วบอกได้แน่ ก็ประมาณปีนี้ได้แน่เขาบอก มันก็เลยมาตั้ง57 58ก็เงียบไปนี่59แล้วครับ
ผู้ใหญ่ไม่ใช่พวกของไม่จุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
หรือเปล่า เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นเกี่ยวกับการเมืองอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมเป็นคนตรงๆครับผมว่าช่วยก็ช่วยเรื่องเงินผมไม่ชอบอยู่แล้วครับ ไตครับผมไม่ต้องครับ
เอากวักมือเรียกท่าน ผู้ว่าหน่อยนะฮะและท่านนายกอบจเนี่ยช่วยหน่อยฮะทางนี้ไม่มีแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสีแบ่งฝ่าย
ค่ะช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ะ
นะครับช่วยหน่อยกวักมือหน่อยปูนนะครับนะครับกวักงบเงินหน่อยนะฮะ
ช่วยหน่อยค่ะ
รัฐบาลครับคิดจะเจียดเงินสักล้านสองล้านมาสร้างสะพานคอนกรีตให้ชาวบ้านบ้างไหมครับ กลับมาที่สนามกีฬาทูปะเตมีโครงการกองทัพอากาศช่วยชาวนาอีกครั้งหนึ่งนะครับชาวนาขนข้าวสารแบกหามหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นนะครับที่มีอาการโรคกระดูกมารักษาที่หมอเล็กได้นะครับรักษาอะไรมีความเป็นมาอย่างไรฟังคุณหมอเล่าให้ฟังนะครับ
ครับก็มีหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไมเกรนรองช้ำน้ำหูไม่เท่ากันนะครับ โรคพวกนี้ครับผมรักษาให้หายได้ภายใน20 นาทีอย่างคุณนุ้ยเชิญยิ้มที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทตรงต้นคอ อันนี้ ผมยังไม่รักษา อาการของคุณนุ้ยจะเป็นแบบนี้แต่เนี้ยหลังจากนี้แล้วผมรักษาภายใน20 นาที คุณนุ้ยหายเป็นปลิดทิ้งครับนี่ครับ นี่ครับ หายแล้วหายยัง นี่แล้ววันนี้ผมไปเยี่ยมคุณนุ้ยแล้วครับ
เอาคุณนุ้ยยืนยันหน่อยได้ไหมฮะครับ
นี่คืออาการของวันนี้ครับ
สองครับพี่นุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับหมอเล็กนะครับแล้วก็สวัสดี
นี่ครับ
ลูกศิษย์
นี่คือเรื่องจริง ไม่มีการเมคไม่มีอะไรกันทั้งสิ้นครับ
เดี๋ยวเราจะดูวิธีการรักษา
ครับ
ของหมอเล็กนะฮะนี่ก็คืออาการหนึ่งของ
ใช่มันจะชา
ครับ
ชาขา ครับ
คือสมัยนั้นผมไปบวชอยู่ที่ ภาคใต้นะจังหวัดหนึ่งแล้วก็คือผมไปบวชแล้วท่านก็ได้อยากให้ผมเรียนเกี่ยวกับรักษาคนท่านก็บอกว่าปีหน้าถึงจะสึกได้ก็นอนคิดอยู่2 คืนผมก็ไปกราบท่านว่าผมขอเรียนแล้วกันท่านก็ให้ผมไปนั่งบริกรรม ในป่าช้าอะไรเงี้ย หลายเดือน ผมก็ไปเรียนศึกษากับท่านประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์เดียวแล้วผมก็เป็น แล้วผมก็ไม่เคยใช้วิชานี้มากับใครเลย ตลอดตอนที่ผมบวชมาจนถึงปัจจุบัน ผมเพิ่งมาใช้มาได้ปี2 ปี มารักษาคนหลายๆคนจะเป็นร้อยแล้วก็ได้อย่างเมื่อวานนี้ผมมารักษา หลายๆท่านที่อยู่ในนี้ ในที่การเกษตรของเราเนี่ย แต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บเจ็บมากเจ็บน้อยมันอยู่ที่ว่า อาการของเขาเนี่ยเป็นมากหรือเป็นน้อยครับครูบาอาจารย์เคยบอกว่าถ้าหายแล้ว คนที่หายแต่ละคนเนี่ยผมให้ไปซื้อโลงศพ ถวายให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปรักษาพระที่วัดหนองป่าพง เป็นพระธรรมยุทธ์ท่านบอกท่านไม่เคยเจออย่างผมท่านเป็นคนที่ฝังเข็มด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างท่านบอกว่าเพิ่งจะมาเจอผมเนี่ยที่รักษาท่านหายได้ผมจะช่วยเหลือคนจน คนรวยผมจะเอาตังค์ ผมไม่คนอย่างนั้น
โอ้ลมหนู
เพราะว่าคนจนเนี่ยบางทีเขาไม่มีตังค์เราจะไปเอาเขาได้ไงจะไปบีบเขาได้ไง ถูกไหมฮะถ้าเขาไม่มีแต่เขาอยากจะหายเหมือนเราถ้าเราอยากจะหายนะครับเราก็ต้องช่วยเขา
เป็นไงไหมฮะเอาขอสัมภาษณ์พูดคุยหน่อย
โอ้โห
เป็นไงฮะ ตั้งสติได้ยังฮะ สติกลับมายังฮะ
โอ้เจ็บครับเจ็บแต่พอเหยียบเสร็จแล้วมัน เหมือนมันโล่งครับมันโล่ง แล้วแต่
เฮ้ยแตะได้แล้วฮะ เฮ้ยอะไรไม่น่าเชื่อสักครู่นี้ไม่ขอเอาอีกทีได้ไหมฮะ โอ้โห
ก่อนหน้านี้ผมจะชาแล้วก้มเนี่ยจะปวด <coughs> ปวดหลังแล้วก็ขาเนี่ยชา
ได้แล้ว ครับ
ความรู้สึกคือเบา
วิทยาการครับที่มองเห็นอยู่นี่นะฮะ
ครับ
เป็นวิทยาการ แท้ๆล้วนๆเลยนะฮะไม่ได้มาผมไม่ได้ถูกแหกตาและคุณก็ไม่ได้ถูกตา
ครับ
มาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้
ครับ
นะฮะข่าวชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน